ทนไม่ได้แล้ว ว้ายมาแล้ว เจมคิดถึง
ฮัลโหลโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห โอ้โห ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีเป็นทางการนะครับผมเจมีไนน์นะครับ โอ้โหคนเยอะแยะมากมายมากๆอยู่กันนี่แถวหน้าๆนี่อยู่กันตั้งแต่กี่โมงเนี่ย ไม่จริงค่ะเธอไปกับฉันเนาะอะไรนะ อ๋อโทษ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  เออตั้งแต่กี่โมงนะครับ ตีห้า เธอต้องมานั่งจองอะไรแน่ๆ
อย่าพูด
อะไรนะ เคยทำเหรอไม่เคยค่ะ เอ่อวันนี้เป็นไงครับเอ่อได้ได้ฟังเพลงใหม่ผมกันหรือยังครับผม
ฟังแล้ว ร้องได้ลูก
โอเค ดีแล้วดีแล้ว
ฟังแฟนชานไหมลูก
อะไรนะ นี่คนเดียวล้านวิวเลยเหรอโอ้โห เออก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ยาวนานนะครับก็เดินทางโปรโมทกันตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้นะครับเสียงเริ่มหายแล้วนะครับ เอ่อก็ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีด้วยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ ผมก็ป่วยอยู่นะตอนนี้ เสียงไม่ค่อยมีขอพูดเป็นเสียงหล่อๆแบบนี้แล้วกันนะครับ โอ้ย ฮ่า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  <laughs> มีใครได้ไปดูเอ่อ คอนเสิร์ตผมไหมครับ เฮ้ยชอบไหมชอบไหมชอบไหมสนุกไหม
เก่งมากเก่งมาก
เลิศมาก เออชอบชอบโชว์ไหนชอบโชว์ไหน Sorry
พี่มีอัพพี่มี
อะไรนะ ตายทุลีดินเออ
ไดมอนด์ไดมอนด์
อะไรนะ Hit me up โอ้ตายตายตาย เอาจริงว่าชีวิตเนี้ยผมไม่เคยคิดเลยนะว่าผมจะเต้นเพลง Hit Me Up เนี่ยผมปฏิเสธมาตลอดเพราะว่าเอ่อทุกๆคอนของเอ่อ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เนี่ยส่วนใหญ่จะมีเอ่อเพลง Hit Me Up มามาตลอด อะไรนะครับ เสา อ๋อเดี๋ยวผมเดินเดินรอบๆไปเรื่อยๆนะโอเคนะโทษครับโทษครับ เออก็ก็ Hit Me Up เนี่ยผมไม่เคยผมไม่เคยได้ร่วมเต้นได้ร่วมร้องกับใครเลย อะไรเสาเสาอะไรอีกอะ ให้ผมพูดไม่ถูกนะเดี๋ยวนะ ขอเดินทางขยับตัวไปนิดนึงนิดนึงทีละนิดนะ โอเค ก็ นั่นแหละ Hit Me Up ผมไม่เคยคิดจะเอ่อเต้นมาก่อน เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันอาจจะเกินอายุผมไปนิดนึง ซึ่งเอ่อเราได้เราได้พี่ไทม์ไทยมาแล้ว เรื่องอะไรเราจะไม่เต้นล่ะ เราก็บอกเขา เล่นให้ดูตรงนี้ คุณจะให้ผมเด้าลมตรงนี้เหรอ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่าอ่าอ่า อะไรนะซ้อมมีแฟน Sorry Sorry นี่ครั้งที่แล้วเนี่ยที่ที่ผมเอ่อเรียกว่าอะไรมาที่เนี่ย เออเขาเหมือนเหมือนจะมีเอ่อพี่ๆ request มาเหมือนกันว่าเอออยากอยากให้ลองเต้นเพลง Sorry ลง TikTok หน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งผมไม่เต้นหรอกเห็นไหมผมบอกว่าผมไม่เต้นผมไม่เต้นจริงแต่ผมเต้นในคอนเสิร์ตเลย มันก็ก็เป็นเพลงแนวไหนแนวใหม่เหมือนกันนะเพราะว่าร้องร้องยากมากเพราะมันเป็นเพลงแบบเรียกว่าสามคนใช่ไหม เราก็ร้องไปด้วยแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเนื้อด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ดีแล้วสิ อะไรนะ
เอาท่อนกูคงเท่มากเลยดีก็ได้
ผมไม่มีเสียงแล้ว
นิดนึง
อะไรนะ กระซิบเอา เอานะผมเปลี่ยนเนื้ออะไรไปบ้างแล้วเนี่ย อ๋อกูคงใจมากเลย What is ไม่ได้ไม่ได้ ติดเลทเกินได้แค่ในคอนเสิร์ตอืมจริงๆอ่ะตอนแรกไม่ได้ด้วยเพราะว่าเออมันมีคำหยาบแล้วก็มีนู่นนี่เยอะแต่ว่าผมขอเขาบอกว่าเออของจริงเขายังเออ you want me to say your nose what the fuck man อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เราเราต้องมีด้วย เพราะฉะนั้นเอ่อก็ขอบคุณพี่ถานะครับผม <laughs> ครับแล้วก็มีอีกหลายๆโชว์เลยที่ผมว่าก็ตั้งใจมากๆแล้วก็เอ่อทั้งโฟร์ทด้วยก็มีอะไรนะโหนเชือกโหนเชือกด้วย ใช่โอ้โหโชว์สุดยอดมากนะจริงๆตอนแรกเขาบอกว่าเขาอ่ะจะทำเป็น เป็นโชว์ที่เรียกว่าอะไร action มี action มีต้องใช้ร่างกายอะไรเงี้ยตอนแรกคิดว่าจะเออแค่เตะต่อยเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคราวนี้มาโอ้ ขึ้นหอคอยลาพันเซลเลย โหดมาก โฟร์ทถามด้วยนะว่าเอ้ยมึงเอาด้วยเปล่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อย่าหวัง ไม่มีแรง โอ้ ใช่ใช่ อะไรนะครับผม ลองโหนเชือกเหรอครับ โอ้ยอย่าเลยอย่าเลย <laughs> เสียวตกมากเลยอะคือจริงๆอ่ะมันมันแบบเรียกว่าอะไร safety คือมี